สวัสดีครับ Oculus Quest 2 เปิดตัวพร้อมกับอุปกรณ์เสริม Elite Strap อุปกรณ์ในการคาดศีรษะเพื่อให้ใช้งานสวมใส่แว่น VR ได้สบายศีรษะ สบายใบหน้ายิ่งขึ้น แต่ราคาของ Elite Strap ค่อนข้างสูงทีเดียวครับ 3,000 กว่าบาท ราคาแพงยังไม่พอยังมีรายงานเรื่องสายพลาสติก แตกหักง่ายจากการใช้งาน จน Oculus ต้องหยุดขายไปเพื่อตรวจสอบเลยครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีผู้ผลิตอุปกรณ์เสริมเจ้าอื่นๆ ผลิตสายคาดศีรษะสำหรับ Oculus Quest 2 ออกมาให้เลือกซื้อ เลือกหามาใช้งานกันครับ โดยมีราคาตั้งแต่ 600 กว่าบาทถึง 1,000 กว่าบาท ถูกกว่าหลายเท่าตัวครับ แล้วคุณภาพจะดีแค่ไหน ใช้งานแล้วเป็นยังไง วันนี้เราไปรีวิวกันเลยครับสำหรับสายคาดศีรษะที่ผมนำมารีวิวกันในวันนี้ เป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกครับ ด้วยคุณภาพคุ้มราคา ผมสั่งมาในราคาเพียง 600 กว่าบาทเท่านั้นครับ ตัวอุปกรณ์จะมาเป็นกรอบสำหรับรองศีรษะด้านหลัง สายพาดรับน้ำหนักด้านบน และอุปกรณ์ในการประกอบเข้ากับ Oculus Quest 2 ของเรา ซึ่งใช้งานกันได้ง่ายๆเลยครับ เราไปดูที่กรอบรองศีรษะด้านหลังกันก่อนครับ ผลิตจากพลาสติกเนื้อดี ผิวด้าน น้ำหนักเบา การขึ้นรูปมารองรับด้านศีรษะของเราได้อย่างดีเลยครับ โค้งพอดี โดยตำแหน่งนั้นโอบมาถึงตำแหน่งกึ่งกลางด้านบนของใบหู ดูดีทีเดียวครับ เนื้อพลาสติกดูหนา แข็งแรง ไม่ดูก้องแก๊ง ด้านบนจะมีสายเวลโครหรือสายตีนตุ๊กแกสำหรับคล้องยึดกับ Oculus Quest 2 โดยสายนี้มีความยาวทั้งเส้นอยู่ที่ 17 นิ้วครับ ตัวสายไม่ได้หนาเหมือนกับของ Quest 2 โดยตรง แต่เนื้อวัสดุก็ทำมาได้ดี เป็นผิวด้านดูแข็งแรงดีทีเดียวครับสำหรับด้านในของตัวอุปกรณ์จะมีผ้าบุฟองน้ำสำหรับรองรับด้านหลังศีรษะมาด้วยครับ โดยมีความหนาของฟองน้ำประมาณ 1.5 เซนติเมตร จากที่ลองทาบด้านหลังศีรษะก่อนใช้งาน ก็ทำออกมาได้สบายดีครับ แต่เดี๋ยวลองใช้งานแล้ว เรามาพูดถึงเรื่องนี้กันอีกทีครับ ว่าจะสบายดีใช้งานได้ง่ายแค่ไหน โดยผ้าบุฟองน้ำนี้สามารถถอดออกมาล้างออกมาทำความสะอาดได้นะครับ เพราะยึดติดกับตัวอุปกรณ์ด้วยแถบเวลโครตีนตุ๊กแกเช่นเดียวกันครับ จุดเด่นที่น่าสนใจคือ จุดหมุนด้านหลังที่ทำให้เราสามารถปรับระยะเข้าออกในการสวมใส่ได้นั่นเองครับ และเมื่อเราหมุนก้านบริเวณด้านข้างก็จะสามารถเลื่อนเข้าออกได้ เพื่อให้เราปรับความกระชับในการสวมใส่สำหรับแต่ละบุคคลได้อย่างยืดหยุ่นนั่นเองครับ โดยเมื่อหมุนออกมาความยาวสูงสุดจะอยู่ที่ 5.7 นิ้วครับ แต่ตัวพลาสติกไม่ได้หนามากนะครับ แต่ก็มีความยืดหยุ่นในการใช้งานที่ดีเลยครับ จากการตรวจสอบดูรีวิวต่างๆที่ผ่านมาก็ยังไม่มีใครรายงานว่าก้านพลาสติกตรงส่วนนี้แตกหรือหักนะครับ โดยก้านพลาสติกนี้จะใช้ในการประกอบตัวยึดทำให้แข็งแรงขึ้น โดยแต่ละด้านจะพิมพ์ตัวอักษรแบบนูน L กับ R บอกข้างซ้ายและขวาในการประกอบด้วยครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการประกอบกันครับสำหรับจุดหมุนด้านหลังในการปรับระยะนั้น ผมว่าตอนหมุนออกเสียงเฟืองข้างในฟังดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่ากับตอนที่หมุนกลับเข้าไปครับ เสียงแตกต่างกันอย่างชัดเจน เพื่อนๆลองฟังเสียงตัวอย่างกันดูครับ ซึ่งเราก็คงต้องมาลองใช้งานกันดูว่าจะแข็งแรงทนทานแค่ไหนครับ นอกเหนือจากตัวกรอบรองรับด้านหลังศีรษะ ในชุดอุปกรณ์ยังมีอุปกรณ์เพิ่มเติมในการประกอบ เพื่อยึดเข้ากับตัว Oculus Quest 2 มาด้วยครับ โดยจะมีชิ้นส่วนมาอีก 4 ชิ้นสำหรับด้านซ้ายและขวา ซึ่งวิธีประกอบก็ทำได้ง่ายๆ เพราะบนชิ้นส่วนเหล่านี้มีตัวอักษร L กับ R พิมพ์บอกมาด้วยครับ ว่าสำหรับใช้กับข้างซ้ายและข้างขวา วิธีการประกอบก็ทำได้ง่ายมากๆครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะประกอบด้านขวาก่อนนะครับ ให้เอาชิ้นส่วนที่เขียนคำว่า R 2 ชิ้นมาเตรียมไว้เลยครับ โดยเอาชิ้นยาวหันหน้าตัว R ออกมาวางประกบตามนี้เลยครับ แล้วเอาชิ้นส่วนอีกชิ้นที่สั้นกว่า พิมพ์ตัว R เหมือนกัน ด้านในจะมีเขี้ยวล็อกมาวางประกบแบบนี้ แล้วบีบเข้าดันเข้าไป เพื่อทำการล็อกเลยครับ เท่านี้ก็สำเร็จเรียบร้อย ในส่วนของด้านซ้ายก็ใช้วิธีการประกอบเหมือนกัน หลังจากที่ประกอบทั้งสองด้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะได้หน้าตาแบบนี้ครับ ทั้งสองด้านจะมีก้านเสริมยาวขึ้นมาและแข็งแรงยิ่งขึ้น ตัวก้านที่เพิ่มขึ้นมานี้จะยังใช้ในการยึดติดกับตัว Oculus Quest 2 ด้วยนะครับ เมื่อเราหมุนปุ่มด้านหลังศีรษะ ก็สามารถปรับความยาวของก้านได้ตามความต้องการในการใช้งาน เพิ่มความกระชับ ปรับระยะในการสวมใส่ Oculus Quest 2 ได้ดีเลยครับ จะเห็นว่าความยาวของก้านเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปประกอบกับ Oculus Quest กันแล้วครับ เริ่มต้นที่การใส่สายในการรัดศีรษะด้านบน เข้าไปในช่องด้านบนของ Oculus Quest ก่อนครับ จากนั้นเราจะไปประกอบตัวก้านทั้งสองข้างเข้ากับ Oculus Quest 2 ครับ วิธีการประกอบก็ไม่ยากครับ แค่ออกแรงกดนิดหน่อยก็ได้แล้ว เดี๋ยวผมทำผ่านหน้ากล้องอาจจะขลุกขลักนิดหน่อยนะครับ เพราะทำได้ไม่ค่อยถนัดครับ ต้องมองภาพจากหน้าจอของโทรศัพท์ทำให้มองได้ไม่ชัดเจน วิธีการให้ดันจากด้านล่างเข้าไปก่อนครับ บีบเข้าไปออกแรงกดเล็กน้อย เพียงเท่านี้ก้านก็จะประกอบเข้ากับตัว Oculus Quest 2 แล้วครับ ให้ทำเหมือนกันทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วให้เช็คความเรียบร้อยทั้งด้านบนและด้านล่างครับ ดูว่ามีส่วนไหนที่ยังประกบไม่สนิท ก็ให้ทำการบีบเข้าไปเพื่อให้ลงล็อกพอดี เพียงเท่านี้อุปกรณ์ในการรองรับศีรษะ เพิ่มความกระชับในการใช้งาน Oculus Quest 2 ก็ประกอบสำเร็จเรียบร้อย พร้อมใช้งานแล้วครับ หน้าตาดูดีทีเดียวครับ การใช้งานในการหมุนปรับระยะก็ทำได้ง่ายมากๆครับ สามารถสวมใส่ให้พอดีกับใบหน้าของแต่ละคนได้อย่างลงตัว อีกทั้งยังมีน้ำหนักเบาใช้งานง่าย เราไปดูภาพจากมุมต่างๆกันครับ จะเห็นว่าเข้ากับ Oculus Quest 2 ได้พอดิบพอดี ดูดีมากๆเลยครับ แต่ในการจัดเก็บนั้นกรอบบริเวณด้านหลังศีรษะจะยกขึ้นสูงกว่าปกตินะครับ อาจจะต้องหากระเป๋าที่ใส่ได้พอดี ถ้ากระเป๋าไม่สูงพออาจจะทำให้ไม่สามารถปิดฝากระเป๋าได้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบการใช้งานไปเล่นกับเกมดูครับ จะสวมใส่ได้กระชับ รับกับใบหน้าแค่ไหน ใส่เล่นเกมนานๆแล้วรู้สึกเป็นยังไง อึดอัดไปไหม ใส่แล้วเจ็บศีรษะหรือเปล่า เราไปทดสอบกันเลยครับ จากการทดสอบบนเกมที่มีการเคลื่อนไหวเยอะๆ ทั้งขึ้นลง ซ้าย ขวา อย่างเกมชกมวย Thrill of Fight ชกกันจนเหงื่อท่วม อุปกรณ์สายคาดศีรษะรุ่นนี้ทำงานได้ดีมากๆครับ กระชับ รัดแน่น ไม่ขยับเลยครับ แถมยังปรับระดับความแน่นกระชับจากจุดหมุนด้านหลังศีรษะได้อย่างง่ายดาย ปรับระดับได้สะดวกมากๆครับ ใช้งานได้ดี คุณภาพ คุ้มเกินราคา ทำให้การใช้งาน Oculus Quest 2 สบายศีรษะขึ้นมากเลยครับไม่รัดบริเวณเบ้าตา น้ำหนักบนศีรษะก็กำลังดี เล่นได้นาน ปรับให้เข้ากับศีรษะแต่ละคนได้ง่ายสุดๆครับ เพื่อนๆที่ใช้ Oculus Quest 2 และกำลังมองหาอุปกรณ์คาดศีรษะคุณภาพดี ในราคาประหยัด คุ้มราคา ห้ามพลาดเลยครับ สำหรับสายคาดรุ่นนี้ ผมสั่งจาก Shopee ส่งจากต่างประเทศนะครับ ราคาไม่แพง คุ้มมากๆ แค่ 654 บาทเท่านั้นครับ สัปดาห์เดียวก็ได้ของแล้ว ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องจ่ายแพงแถมใช้คูปองส่งฟรีได้อีกด้วยครับ ห้ามพลาดเลยครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูลิงก์รายละเอียด และสั่งซื้อได้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ได้เลยครับ ผมไม่ได้เป็นคนขาย ไม่ได้รู้จักกับเจ้าของร้านนะครับ ซื้อเองใช้เอง รีวิวเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ